สวัสดีครับเที่ยง 10 นาทีของวันที่ 9 สิงหาพุทธศักราช 2564 ครับ อันนี้ผมเอาพระ ประจำกายผมแหละครับที่อยู่แต่วันนี้เอาแขวนหน้ารถไว้แล้วก็มีจังหวะก็ เอามารีวิวฝากเพื่อนๆกัน ก็ พอเราเริ่มมีพระเยอะๆเข้าจริงๆแล้วเราก็ แขวนไม่หมดหรอกครับ ก็ของผมตอนนี้ก็มีอยู่ราวๆ5พวงอันนี้ผมเอา2ใน3 2ใน3พวงเนี่ยก็มาฝากเพื่อนๆกันให้ดูเล่นๆให้ดูกัน เผื่อเพื่อนๆจะมีเนื้อหาพระที่มีเนื้อหาความตรงในเรื่องของเนื้อหาพระ ก็ถ้าเห็นคลิปผมก็อาจจะ หยุดวิดีโอไว้แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันได้อันนี้ก็เป็น ซ้ายมือครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ขวามือเป็น สมเด็จเกศชัยโย ดูให้ดีครับสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมีหลายพิมพ์มากแล้วก็ สมเด็จเกศชัยโยก็มีหลายพิมพ์เหมือนกันมี3ชั้น7ชั้น9ชั้น6ชั้น ของผม
เนี่ยนะ
วัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้เป็น พิมพ์ที่4ตามคณาจารย์ที่เขาพูดถึงกันนะครับพิมพ์ที่1ที่2ที่3ที่4อันนี้ผมเป็นพิมพ์ที่4แล้วก็ฝั่งขวาเป็นสมเด็จเกศชัยโย ก็เนื้อหาก็จะประมาณนี้แหละครับคือว่าพระนี่ก็จะดูเป็นธรรมดาธรรมดา ฝั่งขวาก็จะเป็นสมเด็จเกศชัยโยอันนี้เป็นพิมพ์นิยมเกศ7ชั้นเป็นพิมพ์นิยม อีกองค์หนึ่งอยากนำเสนอก็องค์นี้ครับเป็น ขุนแผนกรุวัดบ้านกลาง องค์นี้ก็อยู่ในพวงเดียวกันกับ สมเด็จเกศชัยโย เนื้อหาก็ประมาณนี้ครับเอาพระของผมเนี่ยไม่สวยเพื่อนๆ แต่ว่าแท้ พระกุวัดบ้านกลางบางองค์สวยครับทั้งเนื้อหา แล้วก็พิมพ์อันนี้จะเป็นพิมพ์แขนอ่อน พิมพ์มันจะมีพิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งพิมพ์ปางสมาธิก็อันนั้นก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งอันนี้ผมเป็นปางแขนอ่อน ก็จะอย่างนี้ครับก็จะออกแนวนี้เนื้อหาเนี่ย ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ทำมีพระเนี่ยผมเน้นพระแท้ครับ อันนี้เป็นซุ้มกอ กุวัดพิกุล ก็ วัดหนองพิกุลหรือวัดพิกุลนะครับอันนี้ก็เป็นองค์หนึ่ง เนื้อหาก็ประมาณนี้ครับอันนี้ก็ให้เพื่อนๆดู ก็อันนี้ก็ มีความงดงามแล้วก็ มีถ้าเพื่อนผู้ภาษาชาวบ้านก็มีความเข้มขลัง ก็องค์นี้ก็เพิ่งได้มาครับเพิ่งได้มาซื้อมาในราคาไม่สูง ก็เอามารีวิวฝากเพื่อนๆด้วยเพราะว่าองค์นี้ก็เป็นองค์ประจำกายองค์หนึ่ง นี่ก็เป็นองค์หนึ่งครับอันนี้ก็เป็นซุ้มกอกุวัดฤาษี พิมพ์ใหญ่ไม่มีลายกระดกกูเนี้ยเขาให้ดูตรง แขนศอก ซ้ายพระนะครับแขนศอกทางด้านซ้ายพระหรือทางด้านขวามือหน้าจอเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะซูมให้เพื่อนๆดู แขนตรงนี้จะมีจุดเขาเรียกอะไรเว้าลงไปเหมือนแขนคดนะครับ แขนนี้จะเหมือนแขนคดอันนี้ผมก็ดูแล้วเนื้อหาก็ผ่านครับต่อมาเป็น นางพญา กุ เข่าตรงแขนอ่อนพิมพ์แขนอ่อนหน้าเทวดา องค์อันนี้ก็เป็นอะไรที่งดงามเหนือคำบรรยาย ทุกคลิปเนี่ยครับเพื่อนๆผมจะทำ5นาที3นาทีก็ส่วนหนึ่งเอาไว้บอกเล่า เรื่องพระส่วนหนึ่งก็ สวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ